ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
พระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก บัดเดียวดัง งางเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหา เห็นโยคี ขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คด เหมือนอึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถาน บิดา มารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่ง พึ่งได้ แต่กายตน เกิดเป็นคน คิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณละนาน รู้สิ่งใด ไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคี หายวับ ไปกับตา